นี่ไง
แม่หนู
ขอโทษนะ
อย่าห้ามจับนะ จับร่วงเลย
คนจะมีสมุดแล้วก็ดินสอ เวลาเราไปเจอใบไม้ไปเจอผา
สีอะไรครับ
สีดำผมไม่เคย แล้วผมไม่อยากกิน
นะคะลูก
ไก่
เอ้ลงมา
ต้นขออะไรนะคะ
แค่นี้
40 45 วันมันจะโตประมาณนั้น
เลี้ยวขวานะคะลูก
ค่ะโอ้ทุกคนไม่มีร้องไห้เลย ทุกคนมีอะไรคะความอดทนอดทนต่อความรู้สึกอะไรบ้างเมื่อกี้
ถ้าเกิดตัวเมียกับตัวผู้มันผสมพันธุ์กันแล้วมันมีไข่ออกมา เราก็จะต้องรอมันประมาณ 20 วัน เพราะมันมีเชื้อครับ
โอ้โหน้องสีชมพูเลยค่ะน้องมารียา
ไอ้ที่เป็นแบบอาวุธไว้ยิงใช่ไหม
ได้กี่ฟองคะ
ด้วย
ก็ใช้
นี่
เนี่ยเดี๋ยวรอน้ำมันมาเนี่ย
อันนี้น้ำตาล อันนี้
ไม่สุกเหรอลูก ไม่สุกใช่ไหม
ของกินเลยคะ
ทุกคนได้ทำทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
ระวังระวังมันจะเละ
เรื่อย
อันนะก่อนมันจะช่วยหน่อย
จะขยับเยอะมาก
ปลาพวกนี้มันจะกินลูก
ไม่น่ากลัวน่ารักกลัวตรงนี้มันดึกดีดึก
ไม่เห็นมีเลย มันนุ่ม
เพื่อ
ไปเรื่อยๆมีแนว
อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะ
บอกหน่อยสิทำยังไง
ว่าเราชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็มาวันนี้เรามีอีกมีกระดาษ ไม่ใช่ เงินทองไม่ใช่
ตัวใหญ่
ขึ้นจากพื้นครับหนักมากเสื้อตัวไหนคือเสื้อชูชีพก็ตามแต่ใช้ชูชีพเนี่ย ถูกต้อง อ่ะ จะต้อง พายตั้งแต่ตรงเท้า มาอย่างนี้ นี่แล้วเรือจะลงน้ำตั้งแต่
เดี๋ยวจะขอสลับตำแหน่ง
ต้นมะพร้าวแบบที่เขาปลูกสูงๆไว้ในสวนนะ
ไม่ว่าจะเป็นนกปลา สีส้มสีส้ม
พี่ทีมไปไหนมาพี่ทีมคนตกนะ เฮ้ยฉันก็ไปช่วยแล้วก็
เกี่ยวไหมนะ
ฉันไหวไป
โอนโยนยืด
สามเปีย ถึงไม่ถึงสองสามสี่ จบ
เลย
เพชรสิงเพชร อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ของ อะไรบ้าง
ต้องสังเกตจากนั้นนะเราก็จะเล่าไปด้วยว่า ทุกคนพูดพร้อมกันตรงต่อเวลา
ทุกอย่างคือเกิดมาจากกลุ่มมุสลิมที่อยู่ริมคลองบางมดร่วมสร้างมัสยิด
เห็นใกล้ๆจะเข้าไปวาดข้างในก็ทำได้นะครับวาดหน้าต่างวาดกระจกสี วาดแท่น สอนได้นะครับ วาดผนังนี้ก็ได้
อันนี้มันเหมือนตรงไอพ่นเลย
อ่ะนี่น้ำมัน
ไม่มีที่ช่วยนะ พอแล้วลูกพอแล้วมันจะ สวยมาก
จังเลยอ่ะลูก
ล้มปั๊บเลยล้มไป
เล่นได้แต่ไม่ให้เล่นตอนนี้
เขาบอกเขาระบายเป็นม่วง
ว่าเป็นคนปกติ
ขอบคุณมากเลย มองหน้ากันแล้วก็บอกครูพี่เลี้ยงว่าเราได้ทำตามนั้นไหม
มาม่าไม่ต้องทำแค่ไปซื้อ แล้วก็ใส่เตาร้อน
ถ่ายรูปเสร็จแล้วหนู
อ้าวน้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่า
ได้ใช่ไหม
อุ้ยไม่รวมของไปหนึ่ง
เยี่ยม แล้วก็ก้มค่ะก้มลงมาต้นไม้ค่ะต้นไม้เป็นไงเอ็นไม่เอ็นเอ็นไม่เอ็นก็ใครได้ยินเสียงปลาบ้าง ห้ามพูดกติกาคือห้ามพูดปากเดียว
เราได้สัมผัส
เป็นหัวใจแห่งความเศร้าสร้อย ยิ้มไม่ออก หัวใจทั้งหลายก็จะถูกเก็บเข้าสู่ขวดโหล
ระบายมือไปก่อนเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
ของไทยลูกเล็กเพื่อดินให้มัน
คืออะไร
เรียกจะระบายอะไร